วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆออกไปเล่นนอกห้องเรียน เด็กๆอยากออกไปเล่นกันไหมคะ อยากออกใช่ไหมคะ ก่อนอื่นเลย ก่อนที่เด็กๆจะออกไปนอกห้องเรียน เดี๋ยวเรามาสร้างข้อตกลงร่วมกันก่อนนะคะ เด็กๆนะคะ ยืนขึ้นนะคะ แล้วเด็กๆก็ต่อกันเป็นรถไฟ ในขณะที่เด็กๆเดินออกไปข้างนอกนะคะ เด็กๆแตกแถวได้ไหมคะ เดินออกจากแถวได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆเดินชนเพื่อนได้ไหมคะ เดินชนไม่ได้ใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆผลักเพื่อนได้ไหม ขณะเดินอยู่ ไม่ได้ใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆมือหลุดออกจากเพื่อนได้ไหม ในขณะที่ต่อเป็นรถไฟอยู่ หลุดไม่ได้ใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆยืนขึ้นนะคะ แล้วก็ต่อแถวกันเป็นรถไฟ เดี๋ยวเราจะไปเล่นสนามเด็กเล่นกันนะคะ เด็กๆ เด็กๆต่อแถวกันอยู่ใช่ไหมคะ เด็กๆปล่อยมือออกจากเพื่อนค่ะ แล้วเด็กๆก็กางแขนออก ไม่ให้ชนกับเพื่อนนะคะ ขยับค่ะ ขยับเลย ไม่ให้ชนกับเพื่อนนะคะ ก่อนเล่นเดี๋ยวเรามาอบอุ่นร่างกายกันก่อนนะคะ หรือว่าออกกำลังกาย เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เด็กๆวิ่งอยู่กับที่นะคะ เด็กๆวิ่งอยู่กับที่ นับ 1 ถึง 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆหมุนไหล่อยู่กับที่ 10 ครั้ง เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เด็กๆหมุนเอว 10 ครั้ง นับเริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เด็กๆดูของเล่นนะคะ ดูที่สนามเด็กเล่น ก่อนที่คุณครูจะปล่อยเด็กๆเล่น เดี๋ยวเรามาสร้างข้อตกลงนะคะ เพื่อที่จะให้เด็กๆนะคะ เล่นอย่างปลอดภัยนะคะ ในเด็กๆเห็นที่สนามเด็กเล่นไหมคะ มันมีของเล่นเยอะแยะมากมายเลย ในขณะที่เด็กๆเล่น เด็กๆผลักกันได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆแย่งเพื่อนได้ไหม ถ้าเด็กๆมาทีหลัง ไม่ได้ใช่ไหมคะ เด็กๆต้องต่อแถวรอคิวนะคะ เพื่อเล่นต่อจากเพื่อนนะคะ เด็กๆ แล้วเด็กๆต้องดูเพื่อนด้วยใช่ไหมคะ ถ้าเพื่อนเล่นอยู่เด็กๆจะไปเล่นแทรก แล้วถ้าไปโดนเพื่อน เพื่อนอาจจะเจ็บได้นะคะ ถ้าเด็กๆเข้าใจกันแล้ว เดี๋ยวเด็กๆเริ่มเล่นเลยนะคะ ถ้าเด็กๆเล่นเสร็จแล้ว เดี๋ยวครูจะมีเวลาบอกให้เด็กๆนะคะ แล้วเด็กๆวิ่งมาพบคุณครูที่ตรงนี้นะคะ